พัทยา พัทยากลางวันเปรียบเสมือนกลางคืนที่บ้านเรา กลางวันเงียบ กลางคืนคึกคัก เอา ดูดิ ผู้คน เห็นไหม นอนหลับกันหมด ไม่ค่อยมี ห้างเปิดหรือยังเจ๊หน่อยซีฟู้ด ฮะ เจ๊หน่อยซีฟู้ดห้างเปิดหรือยัง
ฮะ
มองอะไรเจ๊
มองแมคโดนัลด์
<laughs> เอาไหม
มันก็น่ากินนะจริงๆแล้วอะ
เออ
แต่ว่าอาหารพวกนี้ราคามันจะใกล้เคียงกับมันเป็นราคามาตรฐาน
เออ
มันจะใกล้เคียงกันทั่วประเทศแต่ว่าถ้าเป็นข้าวราดแกงมันจะแพง
เออไม่รู้สิแล้วแต่ น้องออกแบบ
ข้ามไปดูกันดีกว่า
ก็เดิน มีทหารมาดูแลความปลอดภัย ยามกลางวัน ทหารง่วงนอนนั่งหลับ ก็ดีนั่งหลับ ถ้ายืนหลับไม่ดี โอ้ เจ๊ระวังไฟช็อตนะ หน้าฝน โอ้ เจ๊ไม่ โอ้ เจ๊ไปริ้วเลยเว้ย อันนี้เป็น กลางคืนของพัทยา ผมอยากให้ดูว่า พัทยาตอนกลางวันเหมือนกลางคืนบ้านเรายังไง เพราะว่าร้านรวง ปิดหมดเลย ไม่ได้ อลังการ งานสร้างมากเลยดู เห็นไหม ปลาตัวใหญ่ กุ้ง ดู สงสัยกินร้านนี้ดีกว่าไว้ไหม นะ กุ้งกระดิกหนวดได้ นะกุ้งมันกระดิกหนวดได้กินร้านนี้แล้ววะ ฮะ นี่คือปลากระพง อยู่สุขนะปลากระพง นี่ปลาเก๋าทำไมมันเก๋า ว้าว ให้ชมเมืองพัทยาครับ เป็นอย่างนี้เอง
เอ้ยร้านก็เงียบ
จริงไหมที่ลุงใหญ่พูด เงียบมากกลางวัน นี่เวลานี้ให้ดูนาฬิกานะ บ่ายโมงแล้วเนี่ย 12:59 อ่ะเอาสิ 12:59 แล้วอ่ะ อีกนาทีเดียวบ่ายโมงอ่ะ นะ แต่ว่าร้านเป็นอย่างเงี้ย แล้วถ้ากลางคืนแล้วเงย กลางคืนแล้วชึ่งช่างชึ่งช่าง นะ นี่เหมือนนะ พาป้าไปกินข้าวแกงจานละ20เท มีที่ไหน เมื่อวานเจอกุ้ง แล้วเราไปถูกทางหรือเปล่าเนี่ย สวัสดีครับ ที่โรเยนการ์เด้นไปทางไหน อ๋อครับ ครับ ครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวไปดูของหน่อย โรเยนการ์เด้น500 เมตรขวามือ เป็นไง GPS เจ๊ว่าไง500 เมตรขวามือ โอ้ โรเยนการ์เด้นนี่แหละ คือสถานที่กินข้าวของเรา ทำไมเจ๊ไม่กินเซเว่นเนี่ยตรงนี้มีเซเว่นเยอะ เห็นเจ๊บอกว่าเซเว่นเจ๊ชอบโอ้รถน่าขี่เว้ย โอ้ ต้องรอพูดดังๆลบเสียงเพลง นี่ถึงแล้วต้นมะขามที่เมื่อก่อนหลวงใหญ่เคยมา นี่ต้นมะขามต้นนี้แหละ จำได้ โอ้โห ทำไมเจ้าถึงได้ ใส่เสื้อผ้าหนาอย่างนี้ต้นมะขาม ผู้ กฐินงามมะขามดกผู้ชายลามก
โหนี่กลางคืนถ้ากลางวันนี่ก็
กลางคืนก็รถไม่มีวิ่ง เราดูในคลิปแล้ว เป็นถนนคนเดินกลางคืน เดินแล้วก็แวะเก็บเกี่ยวความสุขต่างๆบนถนน ซึ่งเป็นความทุกข์ของลุงใหญ่ โอ้โรเยนสวน ไปโรเยนการ์เด้นครับ อีกนิดเดียวถึงแล้วครับ อีก200 เมตรถึงแล้วครับ พัทยามีกล่องให้เช่า ยอดเยี่ยมเลยมีกล่อง ก็พาชม พัทยาลาก่อน เห็นเมืองแล้วก็ชอบ ก็ถ่าย เอาไว้ ให้ชาวโลกทั้งหลายชื่นใจยินดี ฝรั่งมันนึกว่าบ้านมัน มันก็เดินพูดกันลงเล้งลงเล้ง แล้วมันก็ดูถูกเรา ใช่มันใช่รองเท้าผ้าใบ รองเท้ากัด สงสัยมันกลัวโดนคนจีนเหยียบเท้ามั้ง นี่อาจารย์รับสมัครพนักงานโคโยตี้เยอะแยะเลย ฮะ เนี่ยไม่มีงานทำไม่ใช่เลยเราอะ เดินเที่ยวพัทยาครับ หาสัก10 นาที นี่ไปดูอาโกโก้กัน โอ้สุดยอด ถนนพัทยา ดูสิ โอ้ ว้าว รับสมัครพนักงานไม่หยุดหย่อน โอ้ Royal Garden ถึงยัง ไหนบอก500 เมตรทำไมไกลจัง อีกนิดเดียวถึงว่างี้ อารมณ์ดีแขก แต่เราหิว
เนี่ยถามมันอยู่ตรงนี้
น้องโรเยนการ์เด้น น้องโรเยนการ์เด้น
ทางโน้นนะคะ
ฮะ มาถูกทางแล้ว
ตรงไปเลยค่ะตรงไปเลย
จ้าครับใจจ้า นี่เขาเขียนบอกว่าอะไร โอ้ถึงที่เที่ยวแล้วหมวยเอ้ยสนุกนี่ไงพัทยา ต้องเป็นแบบนี้ ที่เที่ยวต้องเป็นแบบนี้ นี่
ตลาดแล้ว
นี่มันต้องเป็น กลางวันดินี่มันกลางคืนที่เราเดินเนี่ย
เออทุ่มโทเที่ยง
โอ้ผ่านมา3 เซเว่นแล้วยังภรรยาไม่ยอมจอด อู้รถไม่สบายเว้ย โอ้ ทำไมเอารถมาทำไว้อย่างนี้ เดี๋ยวน้ำมันก็หกหมด ตลกว่ะ อยู่หน้าเซเว่น
ที่มันบอกว่าอยู่ตรงไหนนะ
ช่วง บอกก็เดินไปเรื่อยจะถึงแล้ว ตรงอย่างเดียวว่างี้
ตรงอย่างเดียวเลยเหรอ
ตรงอย่างเดียว นี่พัทยาถึงแล้วมันต้องเป็นอย่างนี้ดิ เมื่อกี้มันไม่ใช่ เมื่อกี้มันประมาณว่ามัน มีแต่โต๊ะ มีแต่เก้าอี้มีแต่ความมืด มันต้องอย่างนี้สิพัทยา ใช่แล้วมันต้องเที่ยวอย่างนี้ ไม่ไปแล้วอยู่พัทยานี่แหละ หนุกหนานบ้านตาไทยอยู่ที่นี่แหละ ว้าว โอ้ backpack มันต้องเดินจริงไหมน้อง
เจ็บตีนนี่
น้องโรเยนการ์เด้นตรงไหน
เดินไปทางนี้ครับ
อยู่ฝั่งไหน
ฝั่งขวาครับ
ขอบคุณมากครับ โอเคลุงใหญ่ จะพาไปโรเยนการ์เด้นแต่ว่าตอนนี้มัน ได้10 นาทีแล้ว ลุงใหญ่ถ่ายยาวไม่ได้ ถ่ายยาวเดี๋ยว อัพยาก เพราะว่าต้องไปอาศัยอัพตามร้านกาแฟไง ก็เลยอัพยาก
เจนเดินบอก
เดี๋ยวลุงใหญ่ขอให้เป็นว่า เอาแค่นี้ก่อนให้ดูชายหาดพัทยาแล้วกัน โอ้จานดูชายหาดพัทยาหมวย นี่ไงทะเล นั้นเป็น เหมือนหินของเรามาถึงแล้วนั่งเรือลอดตายมาด้วยกันสองคนนะครับ กดไลค์กดแชร์ ไลค์ แชร์ไม่แน่ออนทัวร์ เดินคุยรุยถ่ายเรื่องใหญ่ใจดี 93.25 เมกะเฮิรตซ์โรงแรมผาสุกปราณบุรี วันนี้ถึงแล้วพัทยา อย่าลืมตั้งโทรศัพท์ขึ้นกดติดตามครับตัวแดงๆใต้คลิป เลื่อนขึ้นคุยกับลุงใหญ่ได้ทุกเรื่อง ที่คอมเมนต์ ได้ครับ โอเคขอบคุณมากครับ